เฮ้ยเอาเฮ้ยโชว์กล่องเลยดิโชว์กล่องอันนี้มากินเบิร์ดอ่ะ
เหลือ
มาหนึ่งถึงเก้าเลือกมาเลย
สาม
เลือกเบอร์สามป่ะ
อ่า
โอ้โห
ของอร่อยเนี่ย
ได้ได้อันนี้มากินอันนี้มากิน
เอออร่อย อร่อย อร่อย
เอาหลายป่ะเอาหลายป่ะใส่หลายป่ะเบอร์สามนี่
หลาย เอาหลายๆดีของอร่อยอ่ะ
โอ้
หลายหลายแล้วนะ
โอ้โห
อ่า
เอาหลาย
อ่ะอันไหนอีกเบอร์ไหนอีกหนึ่งถึงเก้าเบอร์สามไปแล้ว
ของอร่อย เจ็ด
เบอร์เจ็ดโอ้ยเอาหลายวะ
ๆโอ้
เอาหน่อยเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยเอาหน่อยเยอะ
เฮ้ย ของแสบเข้าหน่อยวะ
ผสมไปเลยดู
ของแสบเข้าหน่อยวะ
กันเดี๋ยวมาเด้อขอคนกันเด้อ
อ๋อ
ขอคนกันเด้อขอคนกันเด้อ
โอ้ยอย่า
มีคนด้วยเธออย่าอีดิเธออย่าอีดิ
โอ้จะกินได้ปะเนี่ย
จับอ้วก
กินได้
อีกสองอีกสองอะไรกินไปเบิดเราเมื่อกี้อีกสองเรียก
หนึ่ง
อุ้ยเออนี่ตัดนี่ตัดนี่ตัด
แบบมันหวานตัดไง
เฮ้ย ของหวานเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นหน้ามาตอนเนี้ย
คนเลยอะ
โอ้โห
ท้องเสียผม
ดวงโคตรเหี้ยเลยว่ะ
มากินได้ปะเนี่ย